ถนนร้างอยู่จั่งใดก็ร้างแบบนั้นคือเก่านะ
ทำถนนทำแล้วก็พังแล้วก็ทำใหม่
ตัวประปานกับมันทำให้ปิ้วแต่นุ่นมันกูก็
ในจุดที่พัฒนาส่งเสริมศักยภาพคุณภาพชีวิตไม่มี
ปัญหายาเสพติดมีมาเรื่อยๆค่ะ มีมาตลอด
เขามีหน้าที่อะไรนอกจากไปงานศพ
เหมือนเราตัดขาดจากเทศบาล
ปัญหาที่กวนใจสำหรับผมก็น่าจะเป็นเอ่อน้ำไหลไฟสว่างคือคือหน้าที่ทั่วไปเรื่องถนนเรื่องไฟน้ำอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่มีคุณภาพแล้วก็ยังไม่ครอบคลุม
ถนนแต่ละจุดแต่ละจุดค่ะบางบางทีอาจจะมืดเกินไป
ถนนบ้านเราบางเส้นมันไม่มีไฟวัยรุ่นมีการติดยาติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบไม่เซฟ
การทำแบบถนนอย่างเงี้ยค่ะพอทำแล้วมันก็ต้องซ่อมใหม่ซ่อมใหม่ก็พังใหม่ก็วนลูปเป็นแบบนี้อยู่เหมือนเดิม
เรื่องขยะไม่มีการคัดแยกไม่มีรถขยะมาเก็บตามตามวัด
มีการจัดการของเทศบาลแต่มันกลับต้องเอาไปทิ้งเอง ภาครัฐไม่มีการจัดการให้เกิดประมงของท้องถิ่นที่มันยกระดับอ่ะคือคนในพื้นที่ต้องจัดการกันเองเช่นแบบตลาดขายปลาอย่างเงี้ยไม่มีการส่งเสริมของภาครัฐที่มาจัดระเบียบให้เขาแล้วก็หนุนเสริมให้เกิดยกระดับชุมชนในการแปรรูปหรือว่าทำให้ผลผลิตมันดีขึ้นแล้วก็ส่งต่อออกไปในพื้นที่อื่นๆได้แต่ว่ามีแต่ทำให้แบบ ตายลงตายลง
เทศบาลอะไรเงี้ยที่จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องอาชีพหลักหรือว่าเป็นกลุ่มหรือว่าเสริมสร้างให้ประชาชนที่ตัวเองปกครองดูแลอยู่อะมีอาชีพเพิ่มเติมเป็นอาชีพเสริมหรือไม่ก็คือให้เขามารับฟังในแต่ละหมู่บ้านว่าแต่ละหมู่บ้านคือต้องการอะไรที่พัฒนาส่งเสริมศักยภาพคุณภาพชีวิตที่ผ่านมาไม่มีกระบวนการแบบนี้
สนามกีฬาอยากจะให้เปิดพื้นที่หม้องนี้ให้สามารถใช้ได้โดยส่วนรวมจริงๆ
รถสองแถวอะไรรถสายอะไรเงี้ยซึ่งผมอยากให้มันมีในพื้นที่วิ่งเส้นไปเมืองอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเรียนโรงเรียนขยายโอกาสในหมู่บ้านใกล้ๆไกลเมืองไม่ถึงไม่ไม่ไม่ถึงสิบโลแต่เดินทางไปเมืองมันยากลำบากจบมสาม ถ้าถ้ายังไม่ออกรถได้ก็ก็คือก็จะ drop เรียนกันก่อนอะไรเงี้ย ก็ต้องไปทำงานเก็บเงินซื้อรถเพื่อที่จะ ไปเรียนได้นะ
สิ่งอำนวยความสะดวกมันเกิดขึ้นแค่ในเมืองแต่ว่าพอหลังจากนอกเมืองไปยี่สิบโลมันไม่มีอะไรแล้ว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีหน้าที่อะไร นอกจาก ไปงานศพ งานบวชโปรโมทชื่อ
ขาดผมว่าขาดหลายอย่างนะขาดการเชื่อมโยงกับ ประชาชนในพื้นที่ยกเว้นการ พี อาร์ ของตัวเอง
เรารู้ว่าเขามีงบประมาณมาแต่เราก็ไม่รู้ว่างบประมาณที่ได้มาตรงนี้เขาเอาไปจัดสรรปันส่วนตรงไหนแล้วมันเกิดประโยชน์ตรงไหนบ้าง
ตำบลเนี่ยเทศบาลเนี่ยมันเป็นพื้นที่ทหารซะส่วนมากอะค่ะคณะทำงานของเขาอะ มันเป็นมันเป็นชุดเดิมมานานการจัดการหรือการดูแลมันก็จะเป็นในส่วนของทหารที่เขาดูแล
ชุมชนหรือว่าเมือง แสนสุขเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เรามองเห็นอนาคตเราขนาดนั้นมันมองหาโอกาสไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ถ้าไม่มีต้นทุนน่าจะเป็นแบบแค่ชีวิตพนักงานโรงงานก็จบไป
ไม่รู้สินะมัน คือถ้ามองแบบ dark side มันก็ใช่อะถ้าอยู่ต่างจังหวัดมันจะมี เอองานที่แบบสร้างรายได้เพียงพอกับปากท้องของเราหรือครอบครัวของเราได้มากแค่ไหน
นาผมใช่ไหมอ่ามันมันแบบอยู่ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ไกลจากชลประทานเลยแต่แบบเราเราแทบจะไม่แบบใช้น้ำจากชลประทานไม่ได้ถ้าแบบถ้าส่วนกลางเขาไม่อนุมัติก็คือกรมชลก็คือแบบต้องขออนุญาตอย่างเงี้ย
กระจายอำนาจ ใช้งบประมาณใช้ใช้ตัดสินใจอะไรต่างๆด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องยื่นไปยังส่วนกลางเพื่อให้จากต่างจังหวัดมันซีวิไลซ์ไปด้วย
อ่าอันแรกก็คือว่าต่อไปถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากได้แบบท้องถิ่นจัดการตนเองหนึ่งสักองค์กรหนึ่งที่มาเต้นผู้ว่าประมาณนั้นเลยครับคืออยากให้มีการจัดสภาเด็กและเยาวชนนั้นให้เป็นแบบรูปรูปมาตั้มให้แบบให้มันจับต้องได้ไม่ใช่ว่าเมื่อผู้บริหารจุดนี้หมดวาระสภาเด็กและเยาวชนมันก็หมดวาระตามไปก็คืออยากให้แบบมันมันต่อเนื่องไปเลย
ไม่ใช่เป็นการที่เอ่อเขารับนโยบายมาจากส่วนกลางมาคิดแทนเราว่าเราต้องการแบบนั้นเราต้องการแบบนี้มันคือการฟังว่า แล้วเราล่ะต้องการแบบไหนกันแน่คนที่กินนอนอยู่ที่นั่นทุกวันตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยต้องการอะไรในชีวิต
การที่เราได้ไปเสนอความคิดอาจจะทำให้อบตเราเล็งเห็นภาพรวมอบตเรามีเรื่องอื่นๆที่ทำได้ทีนี้ฉะนั้นคนที่เข้ามาใหม่อาจจะต้องมีนโยบายหรือว่าประชาสัมพันธ์โครงการตัวเองมากขึ้นว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไร
ผู้นำชุมชนตอนเนี้ยเรายังไม่รู้เลยนะว่าเขาเป็นใครอยากให้เอาเอาเด็กรุ่นใหม่เข้าไปทำ
อนาคตที่จะอยู่ในพื้นที่ไม่แต่ถ้าเราได้มีโอกาสได้ช่วยเขาทำงานน่ะแล้วเรามีส่วนร่วมได้เจอกับผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีเพื่อคนในพื้นที่จริงๆผมมองว่าผมจะตอบชัดเจนมากว่าผมอยากอยู่